ไอจีมาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยวสวนสัตว์
ไม่ใช่
เมืองเก่า
มาเที่ยวเมืองเก่าค่ะ
เมืองเก่านะคะ
มาเที่ยวเมืองดอกไม้
เที่ยวเมืองเก่านะคะ
ค่ะ ประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ
อืมที่ของที่ย้ำมันได้อ่านออกเกี่ยว
ประวัติศาสตร์
พ่อขุนรามคำแหงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่
พ่อขุน
เดี๋ยวพูดไทยแล้วก่อน
สาม
รามคำแหง
โอ้นี่ไทย
ไทย
ไม่ได้
พ่อขุนรามคำแหงค่ะ
พระรามคำแหง
ไปไอจีไปไหว้พ่อขุนรามคำแหงค่ะ
พระมหากษัตริย์
ไอจีขึ้นไปไหว้ค่ะ โอ้ขึ้นไปเลย
นะไหว้ ไหว้พ่อคุณขอโชค อายุวันนะสุขะพละ
พ่อหนูมาแล้ว
สุขภาพแข็งแรง
ขึ้นคนหน่อย
สมปรารถนา
แม่
ในสิ่งที่ของเจ้า
มาแล้ว
วิวค่ะพี่น้อง วิวสวยอยู่นะคะ
ศาลเจ้าใหญ่ในโตพระมหากษัตริย์ทั้งหลายเสด็จสถิตไว้ที่วัดนี้ครับ
มีมีเสา
เทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเลื่อนไฟก็จัดแสงเสียงไล่ตามจุดนี้ใช้โบราณสถานเป็นฉากอยู่ที่ครับ
ดาราเพิ่นมาแสดงนะครับ
ใช้โบราณสถานเป็นฉาก
ซ้ายมือนี้เป็นแท่นบานังคติลาบาทในดงตาลที่พ่อขุนรามคำแหงนั่งว่าราชการในดงตาล
พ่อขุนรามคำแหงนั่งว่าราชการในดงตาล
พ่อขุนรามคำแหงท่านจะประทับอยู่บนเนินปราสาทพระราชวังนี้นะท่านจะเอากระดิ่งแขวนไว้ที่หน้าวัง ถ้ามีชาวบ้านมีใครเดือดร้อนว่าร้องทุกข์สั่นกระดิ่งแก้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 ง
อืม
ท่านได้ยินท่านจะเสด็จลงจากท้องพระโรง ไปนั่งที่แท่นบานังคติลาบาทนู้น ไปไต่สวนว่ามีความเดือดร้อนอะไรมีความทุกข์ยากอะไร ได้พ่อคุณ
อันนี้ก็จะเดินเที่ยวนะคะ
หนึ่งสองสาม
แล้วรถเราก็จะไปรับอีกฝั่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ย น่ารักจังเลย
อีกรูป หนึ่งรูป หนึ่งรูปเร็วๆ
ไปละ <laughs> แอบติดตูดพ้นเล็กเหรอ พี่เขาขอถ่ายรูปกับไอจีอ่ะ ต่างประเทศด้วยพี่น้อง เห็นไอจีเขาขอถ่ายรูป ดูวิวสวยๆนะคะ เมืองเก่าสุโขทัย เมื่อกี้ลุงเขาก็บรรยายแล้วแต่ยายแววลืมหมดละ ว่ามีพระพุทธรูปอะไรมั่ง บริเวณนี้ก็ประมาณห้าสิบไร่ แกบอกงี้ แต่ชั้นในพันกว่าไร่ นี่จะเป็นชั้นนอก ปูเวศหายตัวแล้ว
แม่หนูไม่มีที่ถ่ายรูป
หนูไม่มีที่ถ่ายรูป
เอาแล้วไอจีข้ออ่ะอ่ะ
มาแล้ว
แล้วยานประวัติศาสตร์อืม
นะชโยด้วยลูก
ชโยอยู่ตรงกลางแล้วชโยเนี่ย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ตอนถ่ายรูปต้นไม้นี่ใหญ่เลย
นี่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
จะได้เห็นไหมอ่ะทวดมานี่ครูมานี่
นั่งถ่ายรูปแล้ว
ไอจีไอจีนั่งดีๆลูก
เร็วๆนี่พระอาทิตย์
จากที่ไหนมาคะตะกี้
เมืองบนเมือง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 เก่า
เมืองเก่า
อุทยานประวัติศาสตร์
พากันมาแวะกินข้าวอันนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
มาดิ
เพราะแต่ไม่ไม่มีอะไร
สอน
บรรยากาศร้านก็จะตกแต่งแบบโบราณนิดนึงตะเวกินเกาเหลาสวยอันนี้เล็กแห้ง
โบราณ
เล็กแห้งโบราณสูตรสุโขทัยผัดปลาทูของน้องไอจีนะคะข้าวผัดปลาทูน่ารักมากทานอิ่มแล้วต่อด้วยทับทิมกรอบค่ะตาเวทต่อด้วยบัวลอยข้าวเหนียวมะม่วงสุโขทัยไปพุ่นละมีควายไถนาด้วย
ตีไปทางไหนทางนี้ลองดูดูไปดูของจริง
ยินดีต้อนรับ หนองเรียง อืม
มาเร็ว เร็ววิ่งมากะ ระวังเท้าลูก
ไปละไปละ โคบานโคบาน จีทำไมไม่ถ่ายรูปตรงนี้สวย ออกจากเมืองเก่าก็พากันมากินข้าว กินข้าวเสร็จก็มาต่อที่นี่นะคะ แพะค่ะ
อ้วนขนาด
แบะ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 
นี่นี่
แม่
ดูตัวเล็กตัวเล็กมัน
ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่นู่น ตัวเล็กตัวเล็ก เขาจะขี่ม้ากัน จีดูอะไรคะ อีกัวน่า อีกัวน่า
กายักษ์ สองตัว
อีกัวน่ากิ้งก่ายักษ์ คือคือคือแต่ย่านแท้
มันเหมือนอยู่ที่บ้านเนอะลูก
คุณอีกตัวนึง
เป็นเรื่องให้เรา
อือเล็บมันยาวเนอะ
เอาไปเกาะต้นไม้
อืม
เล็บไปน้อง
ไก่งวง ไก่งวงปูเนี่ยไก่งวงปูอ่ะไอ้จี
โอ้นี่ก็มีตัวลูกนี่ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยท่าน
เนี่ยตัวใหญ่ไปมันมาดูดิ จี โอ้นี่ ไอ้จีบอกยืนพอนี่ก็ได้
มันแลบลิ้นใส่ตาลูกนะ
จีมาดูนี่เรา
อืมถ่ายรูปนะคะแต่ไปไม่ได้ค่ะร้อนจัดไอจีไม่เอา ไปเดินดูกวางนู่น
เอ้าทำไมเปิด เข้าไปได้หรอ
เราเดินมาเจอไม่รู้ต้นอะไรแต่สวยมาก มีลูกด้วย ใครรู้ด้วยใครรู้ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ออกจาก เมืองเก่าแล้วก็มาเที่ยวที่ เอ่อเรือนจำแต่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ มีจำหน่าย ของฝากด้วย มีขี่ม้า จีอยู่ไหนเนาะ ที่สุโขทัยสวรรคโลก อะตะเอ ตะเอตะเอ